สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2564
วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นางวาสนา ฤทธาภัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย มอบหมายเจ้าหน้าที่ดำเนินการ ดังนี้ เวลา 9 นาฬิกา นายณัฐพล สมอุดม นิติกรปฏิบัติการ และนางสาวอัชราพร คนมั่น นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่ช่วยเหลือลูกจ้าง ในกรณีประสงค์ขอให้นิติกรเป็นทนายฟ้องคดี และว่ากล่าวคดีให้นายจ้างปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน โดยได้เข้าชี้แจงกระบวนการและแนะนำการเตรียมเอกสารต่างๆ โดยได้อำนวยความสะดวกให้กับลูกจ้าง ณ ภูมิลำเนาของลูกจ้าง ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลกุดขอนแก่น อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น
จากนั้นเวลา 10 นาฬิกา มอบหมายนางมยุราสุขนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวปรียานุชเฉลิมแสน นักวิชาการแรงงาน ดำเนินการให้บริการรับคำร้อง กรณีลูกจ้างสัญชาติลาวจำนวน 2 คน ทำงานกับนายจ้างในพื้นที่จังหวัดราชบุรี แล้วยังไม่ได้รับค่าจ้าง ณ ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคาย โดยได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ในวันเดียวกันเวลา 13 นาฬิกา นางสาวสุกัญญาโชติพินิจ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา ร่วมรณรงค์ส่งเสริมความรู้ ด้านคุ้มครองแรงงานและความปลอดภัยในการทำงาน สำหรับแรงงานนอกระบบและผู้ที่เกี่ยวข้อง ในโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพจังหวัดหนองคาย ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 กิจกรรมพัฒนาทักษะฝีมือ หลักสูตรการทำกระเป๋าสานจากเสื่อกก ณ ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 8:30 น.นางวาสนา ฤทธาภัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมเป็นเกียรติพร้อมบรรยายพิเศษ ในพิธีเปิดการฝึกอบรม สาขาการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบกิจการ ณ อาคารโอท็อปนวัตวิถีบ้านสีกายเหนือ ตำบลสีกาย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ต่อมาเวลา 9 นาฬิกา นายณัฐพล สมอุดม นิติกรปฏิบัติการ ให้คำปรึกษาและแนะนำสิทธิหน้าที่ผู้รับเหมาชั้นต้น ผู้รับเหมาช่วง ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ในกรณีผู้รับเหมาชั้นต้นยกเลิกสัญญา เนื่องจากรับเหมาช่วงไม่สามารถส่งมอบงานได้ตามสัญญา ทำให้ผู้รับเหมาช่วงไม่ได้รับค่าตอบแทน จนไม่สามารถชำระค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างได้ โดยผลปรากฏว่าผู้รับเหมาชั้นต้นและผู้รับเหมาช่วงได้รับทราบสิทธิหน้าที่ของตนตามกฎหมายโดยละเอียดแล้ว ทำให้คู่กรณีสามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้ และยินยอมจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างตามสิทธิ และในวันเดียวกันเวลา 10 นาฬิกา นางวาสนา ฤทธาภัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมโครงการการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคาย ณ บริเวณโรงเรียนพานพร้าว หมู่ที่ 5 ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย
วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นายณัฐพล สมอุดม นิติกรปฏิบัติการ ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจบูรณาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน พร้อมแนะนำส่งเสริมภารกิจด้านคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน ในสถานประกอบกิจการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าว ในพื้นที่อำเภอเมือง และอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย จำนวน 4 แห่ง มีลูกจ้างรวม 47 คน เวลา 11 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน มอบเงินค่าจ้างจำนวน 13,178 บาท แก่แรงงานต่างด้าว กรณีลูกจ้างสัญชาติลาวจำนวน 2 คน ทำงานกับนายจ้างในพื้นที่จังหวัดราชบุรี แล้วยังไม่ได้รับค่าจ้าง โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ได้ดำเนินการให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างตามคำร้อง และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ได้มอบให้แก่ลูกจ้างแล้ว พร้อมอำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาสปป.ลาว
ต่อมาเวลา 13:30 น.ดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดหนองคาย ครั้งที่ 1 ปี 2564 เพื่อให้การบริหารจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดหนองคาย บรรลุตามวัตถุประสงค์ ณ ห้องไกล่เกลี่ย 1 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย โดยมีนางรณิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม
ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานด้วยนะคะ และคุณจะไม่พลาดข่าวสารในด้านแรงงาน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ